นะคะเราก็จะมารีวิว Shopkins season สามนะคะ นี่ก็ season สามนะคะ Shopkins season สามก็เราได้แกะไปแล้วนะคะ แกะก่อนที่จะเอามารีวิวนะคะ ก็มาดูกันเลย เราก็จะแกะนะคะ นี่นะคะแกะออกมา แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราก็ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นทั้งหมดที่ได้มานะคะ ก็จะมีตัวเทียบค่ะว่าเราได้ตัวไหนตัวไหนนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ถ้าเป็นเอ่ม นี่ค่ะ ถ้าเป็นสีขาววงสีชมพูนะคะ ก็จะเป็น common เป็นธรรมดานะคะ แล้วก็สีเขียวก็จะเป็นตัว rare ค่ะ ส่วนสีชมพูก็จะเป็น ultra rare นะคะ สีฟ้าก็จะเป็น Special Edition ค่ะ แล้วก็ ส่วนสีขาววงสีน้ำตาลอะ ข้างกรอบเป็นสีน้ำตาลก็จะเป็น Limited Edition นะคะ นี่นะคะก็จะเป็น Limited Edition นี่ นี่นะคะก็คือจะเป็น Limited Edition เลยนะคะ ในเซตนี้ก็จะมีทั้งหมดหกตัวนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่นะคะว่าจะได้ตัวไหนมา ค่ะเรามาดูกันเลยว่าได้ตัวไหนมาบ้าง แรกนะคะก็จะเป็นขนมปังค่ะ ตัวที่สองก็รองเท้า ตัวที่สามทีวี ตัวที่สี่จะเป็นบ้านนะคะ ตัวที่ห้าก็จะเป็น เครื่องตีหรือว่าเครื่องชงกาแฟนะคะ ที่ห้าก็จะเป็นเหมือน อะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ นี่นะคะทั้งหมดที่ได้มาในเซต Shopkins season สามนะคะ นี่ด้วย ก็จะมารีวิวให้ดูทีละตัวเลยนะคะว่ามันคืออะไรว่า rare หรือไม่ rare หรือว่าธรรมดาอะไรแบบนี้นะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็น อะไรก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นพายมั้ง ชิ้นชิ้น ชิ้นนี้ค่ะ ค่ะ ก็มาต่อกันนะคะ เมื่อกี้แม่เรียกนิดหน่อย ตัวแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ นี่ เป็นตัวธรรมดานะคะ สีขาวธรรมดา ตัวต่อไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนั้น ตัวนี้ก็ธรรมดาเหมือนกัน ส่วนต่อไป เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลข อู้ เครื่องคิดเลขสีฟ้าด้วย สีฟ้าคืออะไรเอ่ย สีฟ้าเป็น Special Edition นะคะ ก็เป็นหายากอยู่ หายากนะคะ หายากนะ สีฟ้า นี่คือทั้งหมดนะคะ ที่เป็นสีฟ้าก็จะมี เอ่อ แม็กค่ะ กรรไกร ดินสอ สมุดโน้ตนะคะ เป็นสมุด แล้วก็ ยางลบค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องคิดเลขหรือเปล่า น่าจะใช่ ไม้บรรทัด แล้วก็สมุดเหมือนกันค่ะ แม็กสีม่วง กรรไกรก็เป็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละสีแค่นั้นเอง ต่อมาก็จะเป็นเครื่องตี ตีตีตีอะไรไม่รู้ นี่นะคะ เครื่องตีก็จะเป็นธรรมดาเหมือนกัน ต่อไปบ้านนะคะ บ้าน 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 บ้านอยู่ไหน นี่หรือเปล่านะ บ้านก็ธรรมดานะคะ นี่ตัวนี้บ้าน นี่นะคะบ้าน ต่อไปขนมปังค่ะ ขนมปังก็แรอ่ะไม่แล ขนมปังก็ตัวธรรมดานะคะ ต่อไปก็จะเป็นรองเท้าค่ะ รองเท้าแลนะคะ นี่ค่ะรองเท้ารองเท้าอันนี้แลนะ ตัวนี้สีเขียวแลนะคะ นี่สีเขียวแลนะ ต่อไปก็จะเป็นทีวีค่ะ ทีวี ทีวีอยู่ไหน ทีวี ทีวีก็สีเขียวนะคะ แลนะคะ สีเขียว ต่อไปเค้กค่ะ อันนี้ เค้ก เค้กอยู่ไหน ค่ะค่ะเค้กอ่าอยู่นี่ค่ะ แต่คนละสีของเราเป็นสีแดง เค้กนะคะ แล อันสุดท้ายก็คือรองเท้าส้นตึก อ่ะ นั่นแหละ รองเท้าส้นตึก นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ รองเท้าส้นตึก หารองเท้าส้นตึกก่อน อยู่ไหน นี่ เป็นตัวธรรมดานะคะ นี่ธรรมดา แล้วก็มาดูที่เป็นตัวเซอร์ไพรส์นะคะ ตัวเซอร์ไพรส์เราก็แกะแล้วเหมือนกันจะมีสองตัวนี้ค่ะ มีน่าจะเป็นมะเขือเทศแล้วก็หมวกนะคะ อะดูหมวกก่อนค่ะ หมวกอันนี้ โอ้ หมวกก็สีชมพูค่ะ นี่นะคะ สีชมพูค่ะ หมวกค่ะ สีชมพูก็เป็น ultra rare นะคะ ก็ rare เหมือนกัน มาดูอันนี้ค่ะ มะเขือเทศหรือเปล่า ไม่น่า ไม่รู้อ่ะ อ๋อ อันนี้ก็ rare นะคะ นี่ อันนี้เลย อันนี้นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นทั้งหมดที่เรารีวิวมานะคะ ใน Shopkins season สามนะคะ เราซื้อมาราคา ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ ก็จะสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเซตแรกเลยนะคะ ที่เราซื้อมา ทั้งหมด สิบสอง ตัวค่ะ ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะ สิบสอง ตัวก็เยอะเหมือนกันนะ ในเซต season สามนะคะ จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวค่ะ เฉพาะ season สามเท่านั้นนะคะ season สามจะมี หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวค่ะ ทั้งหมดนะคะ จะมีคอลเลกชันของมันเลยนะคะ ก็จะมีหนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีตะกร้ามาใบหนึ่ง เป็นใส่ใส่เซอร์ไพรส์นะคะ นี่ก็ขอเรียงใหม่นิดนึง ก็มีตัวที่ Special Edition อยู่นะ อยู่หนึ่งตัวค่ะ ไม่แน่ใจว่าอันไหน น่าจะเป็นเครื่องคิดเลขนะ เดี๋ยวขอดูใหม่อีกทีนะคะ น่าจะเป็นเครื่องคิดเลขนะคะ ที่ Special Edition เครื่องคิดเลขเหรอคะอยู่ไหนเอ่ย ขอไปหาแป๊บนึง อ๋อ นี่ค่ะเจอแล้ว นี่นะ เครื่องคิดเลข สีม่วงนะคะ น่าจะใช่เครื่องคิดเลขละมั้ง เราแปลไม่ได้หรอ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ นี่นะคะก็จะเป็นพวก Special Edition หมดเลยนะคะ พวกอันนี้ก็จะเป็น Limited Edition นี่นะคะ ก็จะสะสมให้ครบทั้งหมด กี่เซตก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อ จะมีทั้งหมด สิบสอง แพ็คหรือเปล่า นี่นะคะ น่าจะมีสิบทั้งหมด สิบสอง แพ็คนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีตะกร้าให้มาในตัวเซตด้วยนะคะ อีก อีกสี่ใบค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตะกร้าแบบซิลิโคนนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตะกร้าซิลิโคนสี่ใบนะคะ เอาไว้สามารถเอาไว้ใส่ Shopkins ได้นะคะ เราสามารถเลือกซื้อได้ค่ะ ว่าเราจะซื้ออันไหนนะคะ แล้วก็จะนำมาเก็บใส่ไว้ในนี้ นี่นะคะ นี่ก็เป็นตะกร้าใส่ Shopkins แล้วก็มีใส่นี่ได้อีกค่ะ ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็สามารถไปซื้อกันได้นะคะ ก็เราก็จะเก็บตังค์เรื่อยๆนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็จะได้นะคะ ก็วันละยี่สิบ สามสิบ อะไรก็ได้นะคะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บสะสมได้ด้วยนะคะ นี่ ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะ Shopkins นะ ในเซตหนึ่งก็จะมี สิบสอง ตัวนะคะ อ่า ในเซตหนึ่งก็จะมี สิบ ตัวค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นแพ็คใหญ่นะคะ ก็จะเป็นมีไข่ มีตัวเซอร์ไพรส์ให้อีก สอง ตัว แต่ว่าถ้าเป็นเซตเล็กก็จะมีตัวเซอร์ไพรส์ให้ หนึ่ง ตัวนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น Shopkins ทั้งหมด แล้วก็ยังเรียงไม่เสร็จเลย ชิดๆกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาก็ไม่หมด นี่ สวยน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเซตแรกเลยที่เราสะสมได้นะคะ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะคะ ซื้อมาวันเสาร์รีวิวให้วันอาทิตย์ก็จะลงให้วันอาทิตย์เลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้อง ขอลาไปก่อนกับ Shopkins ทั้งหมดนะคะ สิบสอง ตัว ตะกร้าซิลิโคนเล็ก สี่ ใบ แล้วก็ตะกร้าใหญ่ อีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็จะมีตัวเทียบค่ะ ใบเทียบนะคะ ก็อย่าลืมไปสะสมกันด้วยนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆที่ชอบแล้วก็ยังไม่มีนะคะ ก็สามารถเก็บตังค์ซื้อเองกันได้ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนกับ Shopkins ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะ บ๊ายบาย